มาถึงหน้างานแล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ ห้ามผ่าน ที่เขาห้ามผ่านตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้เพราะว่า เมื่อคืนคันขาดครับ หินไม่น่าจะพอหรอก เฮ้ยไม่ได้ทำงานหรอ สวัสดีครับอยู่ไหน
อยู่เนี่ยครับอยู่สำนัก
อยู่ไหน ฮะ
วัดตะแก
บอ อยู่ที่นี่เลยนะ โอ้ ไม่ได้ทำงานก็อยู่นี่หรอ
ไปอยู่ครับไปตอนบ่ายนี่
ไปไหน
ขับรถให้ เจ้าสงาน
อยู่ไหน
อยู่คนชัย
ทำอะไร
อยู่ในโรงงานยางสีตังนะ
ทำอะไร
เขาขยายลานยางครับ อยู่สายงานก่อสร้าง
อ๋อ ไปตอนบ่ายป่ะ
เอาได้เบาครับ
อะไรมาเบาได้เบาอะไร
โอ้ไล่ตูดเลยเนี่ย
ฮะ
ไล่ตูดเลย
อะไร
ไล่ตูดคันขาวจิ๊บจิ๊บเลย
นี่
ครับ โดนแล้วหนึ่งราย
เป็นอะไร
รถกับดัก
เหยียบหินป่ะ
ครับ
เหยียบตรงไหน
เหยียบตรงนี้แหละ
อู้ ปุ๊บเลยนะ
ตึ้มครับ
อู้เหรอ มันถอยยังไงอ่ะ
ก็แกกวาด แกกวาดแกเทอยู่นี่ตอนแรกเที่ยวแรกใช่ไหม
อ่า
แล้วแกกวาดเข้าไปข้างใน กวาดแล้วมันเหลือไอ้เศษเล็ก
อ๋อ
ๆกวาดไปอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้มันเหลือเศษไง
อ๋อ
คันที่โชคดีคือน้องนนท์
น้องนนท์ยางระเบิดแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
น้องนนท์เหยียบหินเรียบร้อยเลยแตก
โสดนะนี่ โสดไหมพี่
โสดเลยนะโสด
โสดไม่โสดหมด เจอกัน
หินพอไหมพี่ร่วม หินพอไหม หิน หินพอไหม
ไม่รู้แล้ว คือพ่อไม่รู้ไม่พออาจจะมาอีก
พอหรอก
เห็นนายบอกว่ารถเคนเข้ามาไม่รู้เอาอะไรเข้ามา
เอาทราย
สาย
ทรายจะกอกใส่บิ๊กแบ็กอยู่นู่นเลย
เคนใส่
ครับ
ดีหมดเลย
เดี๋ยวนี้ รถท่านยังไปเอาดินไม่ได้ด้วย
ฮะ
ไอ้เสาไฟล้มทับ ถนนอยู่ ตามไม้กระไร
ก็ไม่โคไปก็เอาไอ้
อืม ฝั่งนู้นจะไปเทตรงไหนอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ
ก็ต้องเอาทราย
เทฝั่งเดียวแล้วมั้งหิน
เอา เอาหินไว้ฝั่งนี้ทรายมาถึงก็ลงฝั่งนู้น
ฮะ
รถบุญยาวจะมาเห็นไหมรถบุญยาว
วนมาแล้วครับ
พี่นนท์ดำซิ่งและตายหัวหรือไง
เดี๋ยวแรกแย่งมัน
ได้ถ่ายได้ไหม ฮะถ่ายได้เหรอ อู้ นิ่มได้ช็อตเด็ดเลย
พวกมาหาไฟยืนอยู่ข้าง
ครับโอ้นี่นี่นี่คนนี้เลย
ใครเป็นคนโบก ต้องโทษคนโบกอ่ะ
บอกยังบ่เกี่ยว
ฮะ
คนบอกบ่เกี่ยว
โอ้ยโบกจังไหน
เทหินได้แล้วแต่ว่าออกมามันกระชากตัวน้อยเดียวเองอ่ะกระชากตัวน้อยเดียวพอดีมันเข่าล่องมันอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนรถหนักนะ
บอก
ตอนรถเบานะ
อ๋อรถเบา
ครับ
เออรถเบา
อ๋อ
ตับเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ใช่รถหนัก
เรียกว่ารถหนัก
ตอนออกตัวมาแล้ว
อ่า
ถ้าเป็นรถหนักก็ว่าค่ะอันนี้เป็นรถเบา
แต่ถ้าเป็นรถหนักน่าจะระเบิดอยู่เนาะ
อืมอืมน่าจะดู
น่าจะทับ
แสดงว่าแมคโครมันกวาดแล้วหินมันแตกเนาะ
ครับมันแตกเป็นแหลมๆ
อืม
มือรถนี้
ไปไปขึ้นนะ
น่ะ
นี่เรา
เกือบได้เลย
ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ท่านเลย
ไม่ดูหรอก
เห็นรุ่นนี้
รุ่นแปดรุ่นแปด
ยอดกับไป โอ้ยมาเลยมาของคุณเด้ ไอ้ลูกพี่ใหญ่โน่นลูกน้อง นั่น
เสียดกับเลย
เด็ดวางยารถดำหน่อย ฮะ
เห็นยางเขาสวยนะเมื่อกี้เลยลองดู
เรียบร้อยเลย
มาเรเดียนหรือไม่เรเดียนนะ
ฮะ
กล้านูกล้าอย่าง กล้าปะปะบ้านนี้เสียดายอย่างกันนะผม
ปาได้
เอาไปได้ติ๊กติวติ๊กนะ
จะมาลงก่อนเนาะ
ติ๊กติว
เขากรอกมาจากนู่นเลย
ตี
ครับ
ตีไปเลย
ครับมีรถเครนยกมาเลย ฮะนู่นไอ้ทีมงานกินน้อย กินเมียน
ทีมงานนี่ลงอยู่นี่
ก็มีทีมงานนู่นสี่คนอยู่ ครับ
โคราชนู่นน่ะ
ไอ้ไอ้นั่นอะ มาแล้วครับหมอตาล เฮ้ยระวังจมนะเว้ย
เจอปลาไทย คนซีโยวันนี้เนาะ โอ้ยตาวันนี้ โอ้ยใหญ่มาก
ระวังเด้อบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งราย ไอ้นนท์ไปแล้ว ตรงไปเลยยางรั่วเลยเนาะ พอพอ ท่าน ท่าน ต่อไปไปฝั่งนู้นเด้อ จากแล้ว
ไล่ออกเบิร์ดโหลด
สดิงว่าหาแหมาวานป่า
โอ้ย
เห็นไหม ฮะ มีป่าปะ
นี่แล้วต้นเลิกฟาน
บ่ โอ้ ไปฟันมาใหม่ตัวนี้ อาจารย์เด็ด โอ้ เสียวฟันเลยครับ เออ อาจารย์ดิดจะถอยไปฝั่งนู้นหลายเด้อเดี๋ยวหักไปข้างล่าง อือเออ เออ เออ ต้องเขาเอ่อต้องรีดดีๆครับเพราะว่ายางรั่วไปหนึ่งคันแล้ว น้องนนท์เรียบร้อยเลย ได้เที่ยวเดียวเองครับเนี่ยเนี่ยมันแตกอย่างนี้เห็นไหมนี่นี่ เนี่ย พอมันแตกอย่างเงี้ยมันก็แหลมเห็นไหมนี่นี่ นี่ คมเลยอย่างดีเลย เนี่ย ถ้าตั้งอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะเนี่ย เสียบพุบเลยทะลุเลย ถ้าฝนมาก็ทำงานยากลำบากนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ ถือว่า โชคดีไปหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ รอติดตามชมตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะเป็นแก้มลิงครับ